สำหรับโอกาสนี้บรรดาท่านทั้งหลายได้ร่วมกันสมาทานพระกรรมฐานแล้วก็สมาทานศีลแล้วตอนนี้ไปเพระบรรดาท่านพุทธบริษัททัทงหลายตั้งใจคำแนะนำในพระกรรมฐานสี่สิบเพราะว่ามหาสตรีประฐานได้แนะนำมันแล้ว สำหรับวันนี้จะแนะนำทั้งด้านในด้านพุทธานุสติกรมฐานธรรมานุสติกรมฐานและสังขานุสติกรมฐานควบกันไปโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งในวันนี้ก็จะขอแนะนำเฉพาะในด้านสมถะภาวนาในวันพรุ่งนี้ในกรรมฐานสามรายการนี้จะแนะนำในด้านมิปัสนาภาวนาการจเจริญพุทธานุสติกรมฐาน ทำมานุตสติกรรมฐานสังขานุตสติกรรมฐานทั้งสามประการถ้ามีอารมณ์ตั้งมั่นจริงๆก็ชื่อว่าเราได้ผลไปแล้วห้าสิบเปอร์เซนในฐานะที่จะส่งความเป็นบสดาบัน <c oughs> นี่สำหรับการเจะเดินยกรรมฐานนี้ตามแบบปฏิบัติก็รู้สึกว่าจะมีเรื่องอะไรจุกจิกไว้มาก เช่นให้พยายามตัดอุปกิเลสอารมณ์ที่เป็นอุปกิเลสอย่างหนึ่งสองตัดนิวรณ์อย่างหนึ่งสามให้มีพรมิหารอย่างหนึ่งแล้วก็สี่ตัดกังวลแล้วก็ห้าจะต้องสนใจกับยริตนี่เป็นเรื่องของแบบแต่ว่าเรื่องของการปฏิบัติขึ้นอยู่กับกำลังใจอย่างเดียว ถ้ามีอารมณ์เข้มแข็งเสร็จแล้วก็ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งหมดแต่ทั้งนี้ขอท่านหลายได้โปรดอย่าเพึงคิดว่าผมจะเข้าไปคาดค้านคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าความจริงไม่มีอารมณ์ในการตั้งใจในการคาดค้านแต่พูดกันตามผลเพราะว่าการใช้อารมณ์ตามนั้น ก็เพื่อเย้ผลกำลังใจมีความเข้มแข็งนั่นเองแต่ถ้าว่าถ้าเราตัดสินใจเสียเองใช้กำลังเข้มแข็งเสีจริงๆเมื่อจิตคิดถึงพระพุทธเจา้าก็ให้อยู่ที่พระพุทธเจ้าโดยเฉพาะนิวรณ์ที่ไหนไม่เข้ามายุ่งใจจริตใดๆก็ไม่ต้องมีความสนใจทั้งนี้เพราะอะไรเพราะจิตทรงตัวเสร็จแล้ว นี่เราก็หวนไปดูคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือบรรดาพระสงทั้งหลายที่ได้มรลุมารคผลความจริงตามประสูตรตา่ตางๆองค์สมเด็จพระทศพลสอนท่านพวกนั้นสอนตรงเฉพาะจุดไม่ได้สอนอะไรมากมายยังกับสอนอบรรดาท่านภาษาดีบุตรก็ดีพระโมคคันลานะก็ดีท่านก็สอนเฉพาะจุด <c oughs> หรือ,อย่างที่พระริวัตท่านรับฟังคำสอนจากพระทั้งหลายที่สอนท่านก็สอนตัดกำลังขันห้าเป็นสำคัญแล้วก็ท่านไปใช้อารมณ์นั้นโดยเฉพาะท่านก็ได้เป็นพระอรหันต์นี่ความจริงความรู้ต่างๆที่ท่านสอนมาก็เผื่อว่าเราจะมีความอ่อนในอารมณ์ของจิต ถ้าเราเป็นคนเข้มแข็งเสียจริงๆก็ไม่ต้องคิดอะไรกันมากตัวอย่างอย่างที่ผมบอกทำมาแล้วในสมัยตั้งแต่เป็นเด็กผมไม่ได้รู้อะไรเลยในเรื่องรอบๆเป็นเพียงตั้งใจตรงโดยเฉพาะเจงนั้นในการเจริญพุทธานุสติกรรมฐานธรรมานุสติกรรมฐานสังขานุสติกรรมฐานในด้านสมถะภาวนา ก็มีวิธีทำอยู่สองอย่างคือหนึ่งตามแบบปฏิบัติทั่วๆไปให้รู้จักการควบคุมอารมณ์ให้ทรงตัวนี่มีความสำคัญมากและก็ยังไม่ต้องใช้ความคิดยังไม่ต้องใช้ปัญญาใช้อารมณ์ทรงตัวเฉยๆอย่างท่านที่ท่านสอนว่าจงภาวนาว่าพุทโธ อย่าลืมนะว่าพุทธานุสตินี่ไม่มีอนาปานุสติบวกถ้าเราตั้งใจจะภาวนาว่าพุทโธก็ให้จิตมันอยู่แค่พุทโธอย่างเดียวอย่าให้ไปถึงธรรมโมะอย่าให้ไปถึงสังโฆเพราะเราตั้งใจว่าเฉพาะพุทโธอย่างเดียวแล้วก็ภาวนาอยู่อย่างนั้นตามสบายอย่าไปเร่งอย่าไปรัดอย่าไป ว่าเร็วเร็วหรือช้าเกินไปเร็วเกินไปให้จิตมันเหนื่อยให้จิตเป็นกังวลทำแบบสบายๆพุโทโธพุธโทโธพุธโทโธนึกไว้ใจมันเรื่อยไปจะนั่งอยู่จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะนอนอยู่ทำได้ทั้งสี่ทิาบทให้จิตมันจับอยู่ในคำว่าพุโทโธอย่างเดียวหรือว่าเราตั้งใจจะเจริญธรรมานุสติกร,รมฐาน ที่เป็นการควมกำลังใจนะก็ภาวนาว่าธมโมหรือว่าตั้งใจจะเจริญสังขานุสติกรมฐานก็นึกในใจว่าสังโฆถ้าขณะใดจิตยังอยู่ในคําว่าพุทธโธก็ดีธมโมก็ดีสังโฆก็ดีตามที่เราต้องการก็ขณะนั้นก็ชื่อว่าจิตของท่านมีสมาธิอารมณ์จิตมารวมตัวใช่ได้ ต่นนี้สมมติว่าถ้าเราอยากจะเอาทั้งสามอย่างจะได้ไหมสมมติถ้าท่านจะถามผมก็ตอบว่าได้อาวนาไปเลยพุทโธธรรมโมสังโฆพุทโธธรรมโมสังโฆว่าเรื่อยไปไม่ต้องออกเสียงนึกในใจเป็นสำคัญนี่เป็นการควบคุมกำลังจิตให้ทรงตัวขณะใด,ดที่เรายังงภาวนาว่ายังไงก็ตาม ขณะนั้นถ้าอารมณ์อื่นไม่เข้ามายุ่งกับจิตขณะนั้นชื่อว่าจิตของเราทรงสมาธิในนุสติอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าทั้งสามอย่างตามที่เราต้องการอันนี้เป็นผลน,นหนึ่งที่เรามีความประสงค์ต้องการให้จิตทรงตัวแ้วการที่จิตทรงตัวอย่างนี้สามารถทรงได้ตามอารมณ์จะนั่งอยู่จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะนอนอยู่ หรือว่ากำลังคุยกับเพื่อนอยู่กำลังทำงานอยู่จิตก็ทรงอยู่ในคำพุทธโธหรือว่าธรรมโมรหรือสังโฆหรือว่าทั้งสามอย่างก็ชื่อว่าจิตของท่านมีอารมณ์เป็นฌานคำว่าฌานแปลว่าเพ่งคำว่าเพ่งก็แปลวันึกไว้ <c oughs> จิตนึกไว้จิตคุมอารมณ์ไว้เพียงเท่านี้เป็นการคุมจิต นีการภาวนาว่าพุโทโธธรรมโมสังโฆนี่ถ้าจะพูดกันตามแบบจริงๆที่พระพุทธเจ้าสงประสงค์ยังไม่ถูกต้องนักแต่ว่าถูกเข้าไปส่วนหนึ่งคือสามารถควบคุมอารมใจไม่ให้กับสับกสายไปสู่อารมณ์อื่นนี่มีความสําคัญมากต้องพยายามทำเมื่อสามารถควบคุมอารมอย่างนี้ได้ทรงตัวตามสมควรก็ใช้อารมณ์คิด คิดเพื่อปลูกศรัทธาความเชื่อในพระพุทธเจ้าความเชื่อในพระธรรมความเชื่อในพระสงฆ์ว่าพระพุทธเจ้าที่เราควรจะเคารพนับถือนั้นท่านดีแบบไหนพระธรรมที่เราควรจะเคารพนับถือท่านมีอะไรดีพระสงฆ์ที่เราควรจะเคารพนับถือท่านมีอะไรดีตอนนี้ต้องใช้ปัญญา ก็ก็หมายความว่ายังเจริญอยู่ในนุสติทั้งสามรายการนั่นเองยังไม่ใช่วิปัสนาญาณ <c oughs> เราก็มาคลำความดีของพระพุทธเจ้าก่อนว่าพระพุทธเจ้าท่านดีตรงไหนทำไมเราจึงต้องนับถือพระพุทธเจ้าอันดับแรกเราก็มองไปดูประวัติของพระพุทธเจ้าสก่อน ว่าความจริงเดิมทีนี่พระพุทธเจ้าเป็นลูกของไครเป็นลูกของยาจกเข็นใจที่ไม่มีอะไรจะกินและก็มาบวชเพื่ออาศัยเลี้ยงชีวิตจากการชาวบ้านสงเคราะห์ในการให้ข้าวให้น้ำอย่างนั้นหรือหรือว่าพระพุทธเจ้าท่านเป็นอะไรประวัติความจริงของพระพุทธเจ้าก็คือเป็นลูกชายของพระมาหากษัตริย์ ในเวลานั้นที่ก่อนจะออกบวชก็ทรงเป็นกษัตริย์แทนพระราชวิดาในเมื่อพระพุทธเจ้าท่านเป็นกษัตริย์แล้วท่านออกบวชท,ทาไมกษัตรยิย์มีเงินทองม,มากมีอำนาจวาสนาบารมีมากก็ใครควรไปดูตามประวัติของพระอองระออง,งที่ออกบวชไม่ใช่หวังความเป็นพู้เลิศ แต่ว่าต้องการจะหนีวัะสงสารคือความเกิดแก่เจ็บตายที่ไม่รู้จักสิ้นสุดที่มันเต็มไปด้วยความทุกข์ต้องการจะหนีแต่การจะหนีทุกแบบนั้นถ้าอยู่ในฐานะเป็นคารวาสเป็นผู้ครองเรือนอยู่ไม่ได้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสสดา,ส,าสัมมาสัมพุทธเจ้าจงหนีออกบท บวชแล้วก็ทรงทรมายกายไปเป็นลูกศิษย์ทุกหาเขาหลายสำนักแต่หลอดเจ้าตั้งออกมาบำเพ็ญได้ตนเองตอนนี้ก็เห็นใจพระพุทธเจ้าว,ว่าไม่ได้บวชเพื่อหวังให้ชาวบ้านเลี้ยงท่านท่านบวชเพื่อหวังการสงเคราะห์ชาวบ้านต่อมาแล้วก็คิดต่อไป ว่าก่อนที่องค์สมเด็จพระจอมไตรจะเป็นพระพุทธพระพุทธเจ้านั้นทำยังไงถึงได้เป็นพระพุทธเจ้าการทรมานตัวตามแบบพรามพระองค์ไม่ได้สาเร็จมาผลมาตอนหลังเมื่อองค์สมเด็จพระทศพลตัดสินพระไทยว่าต้องใช้กําลังใจเป็นสําคัญวันนั้นมีญาคาไปกรรมซึ่งพรามถวาย วางไว้ที่ต้นภายต้นโคนต้นอัลสภิกโภใบ <c oughs> นั่งหันหลังพิยงต้นไม้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าเราไม่ได้สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดเราจะไม่ลุกจากที่นี้ไม่แต่เลือดและเนื้อจเจอแห้งไปก็ตามทีชีวิตตินซีจะตายก็ช่าง ถ้าผลที่เราไม่พึงหวังจะพึงได้ยังไม่ได้เพียงใดเราจะไม่ลุกจากที่นี้นี่กําลังใจขององค์สมเด็จพระจินสีในข้อน,นี้บรรดาท่านพุทธบริษัทจงจําแล้วต้องปฏิบัติตามพ่ายาทำกรรมฐานกองใดก็าตามให้มีความเข้มแข็งอย่างนี้ว่ามันตายก็เชิญตายถ้ามันไม่ได้ตายเสียดีกว่า ถ้าจิตลงตัดกำลังใจแบบนี้แล้วก็ไม่ว่ากองไหนแล้วได้หมดแล้วได้ไม่ช้าดันหลังจากนั้นมามาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมรุ่อภิเศกสัมมาสัมพุทยานได้มรรคผลแล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้วเวลาจะเทศโปรดใครไม่ได้เคยคิดถึงเครื่องกัน ใครจะถวายไม่ถวายไม่สําคัญพระพุทธเจ้าเทศหมดเทศโปรดเพื่อเป็นการสงเคราะห์ให้เขามีความสุขกันจริงๆอันนี้ตอนหนึ่งเป็นความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราควรจะน้อมใจเข้าไปเคารพในท่านใน,นราการทีสองธรรมะที่องค์สมเด็จพระทรงทันทรงสอนก็สอนเพื่อบำบัดทุกบำรุงสุข ไม่ได้สอนเพื่อการเบียดเบียนซึ่งอะไรกันสอนให้หลีกเลี่ยงการเบียดเบียนซึ่งอะไรกันถ้าใครปฏิบัติตามท่านคนนั้นก็มีความสุขท่านโลกทั้งโลกนี้ปฏิบัติตามท่านได้จริงๆโลกนี้จะเต็มไปด้วยความสุขประมวลความสอนของพระพุทธเจ้าโดยย่อแล้วมีสามอย่างหนทรงสอนให้ละความชั่วทั้งหมด สองเวละความชั่วแล้วให้ประพฤติความดีทุกอย่างสามทำจิตใจให้ผ่องใสาจากอำนาจของกิเลสสามได้การคือโลภะโทสะโมหะอารมณ์จิตจะบริสุทธิ์ถ้าคนทุกคนตามทำแบบท่านทั้งหมดว่าทุกคนไม่ทำความชั่วทุกคนทำแต่ความดีโลกนี้จะเป็นสุข้ือเป็นทุกข์ และทุกคนมีแต่อารมแจ่มใสไม่มีอารมณ์ขุ่นมัวไม่ตั้งท่าวิฆาเค่งฆ่าก็าหากันทุกคนมีแต่น้ำใจชื่นบานคนทั้งหมดในโลกจะมีความสุขและความทุกข์เราก็จะเห็นได้ว่าพระพุทธเจ้าสอนให้คนทุกคนมีความสุขไม่เลือกชั้นวรณะไม่เลือกฐานนะไม่เลือกความรู้ไม่เลือกตะกูล อันนี้จัดว่าเป็นความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้านี่สำหรับพระธรรมคำสัองสอนพระเจ้าดีตรงไหนนะคำสอนเป็นพระธรรมอย่างที่ทต็มบอกว่าจงละความชั่วเสียทั้งหมดความชั่วนะมันมีหลายอย่างเอากันอย่างย่อ อย่างย่อยๆที่เราพอจะคิดเห็นได้ง่ายๆอย่างสินห้าประการท่านบอกว่าผู้ท่านนั้นหลายจงอย่าพี่ฆ่าเค็งฆ่าสิ่งอะละกันจงอย่าทำร้ายสิ่งอะไรกันจงมีจิตเมตตาปราณีมีความรักสิ่งอะไรกันต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างไม่เป็นศัตรูกันต่างคนต่างไม่เป็นไม่ทำร้ายสิ่งอะละกัน ลองพิจรารณาดูคําสอนตรงนี้สิว่าดีรือชั่วคนทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสก็หากันเป็นมิตรเป็นที่รักสนิทเ่งกันและกันแล้วคาสอนแบบนี้ดีหรือเขารี่ชั่วคนรักกันไม่ฆ่ากันไม่ทําร้ายกันทุกคนก็มีความสุขนี่เป็นพระธรรมตอนหนึ่งที่พระพุทธเจ้าสอ,สอนและสอนระยะต้นเสียด้วย ข้อที่สองตัวเธอทั้งหลายจงจะยื้อแย่งทรัพย์สินซึ่งกันและกันอย่าลักอย่กขโมยทรัพย์สินกันทรัพย์ของใครก็เป็นของคนนั้นทุกคนจงมีสันโดษยินดีในทรัพย์สินที่ตนหามันได้โดยชอบธรรมก็ลองนั่งนึกดูที่ว่าคำสอนตรงนี้ดีหรือไม่ดี เป็นปัจจัยของความสุขหรือว,ว่าเป็นปัจจัยของความทุกข์ที่ไม่ต้องระวังรักษาทรัพย์สินนี่ตนหามันได้หามันได้เท่าไรบ้านช่องไม่ต้องมีประตูไม่ต้องมีหน้าต่างไม่ต้องมีที่เก็บทรัพย์กองไว้ที่ไหนก็ได้ไม่มีคนรักไม่มีคนขโมยโลกจะมีความสุขหรือว,ว่าโลกจะมีความทุกข์ทุกข์ว่ามีความทุกข์ไม่อันดับที่สามอย่ายื้อแย่งคนรักสิ่งอะไรกัน คนที่เรารักเราไม่มีใครเขาอยากให้เขาแย่งกันถ้าเราต่างคนต่างเคารพในสิทธิอย่างนี้โลกจะมีความสุขและมีความทุกข์แล้วท่านหลายจงอย่าพูดวาจามดเท็จมันเป็นเครื่องสะเทือนใจทำลายประโยชน์จงอย่าพูดคำหยาบเป็นเครื่องทำลายใจให้ไม่สบายจะส่อเสียดยุยงสองเสริมให้เขาแตกกัน อย่าพูดวาจาสำรากที่เรียกว่าวาจาเพื่อเจอให้เป็นเครื่องเสเทียนใจทุกคนจงมีแต่วาจาจริงมีวาจาอ่อนหวานนึกมีกล่าวแต่วาจาที่เป็นประโยชน์สร้างความสดชื่นให้แก่บคุคคลได้สนับทีวาจาที่ไพเราะถ้าทุกคนทําได้อย่างนี้ทั้งหมดอารมณ์ใจของคนในโลกนี้จะมีความสุขและมีความทุกข ก็สุดท้ายองค์สมเด็จพรจอมไายบอกน้ำเมานะเธอกินเข้าไปแล้วไม่ขาดสติสัมปชัญญะมันทําให้มีโรคภัยไข้เจ็บทําลายเกียรติยศเกียรติศักดิ์ทำลายทรัพย์สินร่างกายจะประกอบปฏิโรคร้ายเธอจงเว้นเสียเน้นน้ำเมาสามารถจะสร้างความชั่วได้ทุกอย่างถ้าทุกคนไม่ดื่มน้ำเมาทรัพย์สินที่ต้องเสียไปเพราะน้ำเมาวันละกี่บาท ถ้าวันละหนึ่งบาทปีหนึ่งก็สามร้อยหกสิบห้าบาทถ้าวันละสิบบาทปีก็สามพันหกร้อยห้าสิบบาทมันน้อยอยู่นักเลยแล้วเรื่องร้ายทางรายมันก็ยังเกิดขึ้นจากคนเมานี่ถ้าคนทั้งโลกไม่เมาเสียจริงๆโลกจะมีความสุขและมีความทุกข์เราจะเห็นได้ว่าคำสอนพระพุทธเจ้าส่วนย่อแล้วน้อยนิดนิดเดียวเพียงเท่านี้ข้อตน ที่องค์สมเด็จพระทศพลเรียกว่าพระธรรมเป็นปัจจัยนำความสุขให้เกิดกับเราถ้าเราปฏิบัติได้นี่เป็นความดีของพระธรรมโดยย่อสำหรับความดีของพระสงฆ์นี่เรามานั่งคิดหนาะความดีให้พบว่าพระสงฆ์น่าดีตรงไหนเขาว่าพระสงฆ์นี่เป็นมารสังคม ทำลายความสุขของชาวบ้านยื้อแยง่งทรัพย์สมบัติของชาวบ้านชาวบ้านเขาจะมีกินมีใช้ประสงค์ก็มาแย่งไปกินไปใช้สมดแต่เนื้อแท้จริงๆว่ากันให้ตรวงว่าสาวพระงองอ์สมเด็จพระบรมสุคตเอากันที่เป็นพระอารียเจ้าสำหรับที่เป็นปุถุชนผมยังไม่รับรองเอากันที่เป็นพระอรียเจ้าว่าท่านดีตรงไหน เราก็ย้อนหลังไปสักนิดหนึ่งว่าหลังจากนี้ถอยหลังไปกี่พันปีที่องค์สมเด็จพปจิจนสีทรงปรินิพพานแล้วถ้าหากว่าองค์สมเด็จพระบพิตแก้วสอนในคราวนั้นถ้าบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายทุกท่านไม่รวบรวมคําสอนขององค์สมเด็จปะจนวรไว้คําสอนประเภทนี้จะตกทอดมาถึงเราได้ยังไง อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เป็นความดีของพระสงฆ์ที่พยายามรวบรวมความคาสั่งและคําสอนขององค์สมเด็จพระผู้้มีพระภาเจ้าไว้เพื่อพวกเราที่ได้ประพฤติปฏ,ปฏิบัติเมื่อรวบรวมขึ้นแล้วท่านเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจขายายเตกันไปแบ่งทางกันไปองปคง์พวกนีนไนนกนน้ไปทางนี้พวกโน้นไปทางโน้นพวกนั้นไปทางนั้น ช่วยกันนำอวธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสูท์ทานไปแจกจ่ายแก่รรดาท่านพุทธบริษัทโดยไม่มีค่าจ้างรางวัลใดๆ代代代ทั้งหมดทำใดที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตส่งสอนมาแล้วท่านปฏิบัติด,ด,วด้วยได้ผลดีก็นำอวธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินนสีมาสอนเรา พระอริยสงฆ์ท่านหลายเป็นที่ชื่นใจข้าบุคคลได้พบได้เห็นอันนี้เป็นความดีของพระสงฆ์นี่เราพูดเพงพระอริยสงฆ์นะพระอริยะนะถ้าไม่มีไอโลก,กีวิสัยที่ทําลายจิตใจข้าบุคคลให้มีความทุกข์เจ้าเปรียบประชาชนอันนี้ไม่มีในพระอริยเจา้ามีอย่างเดียวตั้งใจทรงพระประชาชน แล้วดีไม่ดีประชาชนก็ใช้พระเกินพอดีเหมือนกันพระมีหน้าที่บำบัดทุกบำรุงสุขให้แก่บรรดาแทนพุทธบริษัททางใจหมายความวันแนะนําให้ประพฤติดีประพฤติชอบตามพระธรรมธรรมที่พระพุทธเจ้า,ท,ท,ท,รท,าทรงสั่งละสอนมาแต่ได้ว่าชาวบ้านบางทีก็ใช้เกินไป อยู่ๆก็บอกหลวงพ่อลดตะมณี่เถอะมาสมบายเอาพระสงค์ก็ลดให้ตามใจเขาเพื่อเป็นการสร้างความสุขใจให้เกิดดีไม่ดีก็หลวงพ่อในของหายช่วยดูให้เถอะเอาหลวงพ่อก็ทํานี่หลวงพ่อชั้นดีนะแต่หลวงพ่อชั้นเลวก็ถามทำทำําสนองเสน่ห์ให้โดยเสร็จยันนี้ไม่ใช่เอาหลวงพ่อชันดีดีไม่ดีก็ลากหลวงพ่อไปที่นนนลากหลวงพ่อไปที่นีหลวงพ่อก็ไป ไอ้ดีไปนั่นเนี่ยเขายังไม่ได้ตั้งราคาให้เขาจะให้เงินให้ทองหรือเปล่าไม่ได้ตกลงราคากันไปเขาจะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรไปเพื่อรักษากําลังใจของบรรดาแต่พุทธบริษัทให้มีความสุขแล้วนำธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้ามาสอนให้โดยไม่คิดมูงค่าใดๆ เพื่อจะต้องการให้มันดาประชาชนนั้นหลายมีความสุขตามที่พระพุทธเจ้าต้องการนี่เป็นความคิดส่วนหนึ่งที่บรรดาแต่บริษัททุกท่านที่จะเจ,เจริญในอนุสติทั้งสามระการคือทําได้สองอย่างคือปักอารมณ์ทรงอารมณ์ให้สงโตได้แก่ภาวนาว่าพุทโธหรือว่าธรรมโมหรือว่าสังโฆ แต่ตอนนี้จิตยังไม่ซึ่งพอถ้าใจซึ่งพอก็ต้องน้อมนึกไปถึงความดีของพระพุทธเจ้าทุกด้านที่พูดนี้มาเป็นส่วนน้อยเป็นตัวอย่างนึกถึงความดีถึงมาทำคําสั่งสอนของพระพุทธเจ้านึกถึงความดีของบรรดาประสงค์ทั้งหลายที่เต็มไปได้วยความเสียสละตั้งใจให้โลกมีความสุขตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ พยายามใคร่คนไปด้วยนาดปัญญาหาตามความเป็นจริงอย่าสร้างภาพพิเศษขึ้นมามันจะเกินความจริงจะทำลายศรัทธาหาจุดในพบจุดที่อย่พึงหาก็คือพระอริยสงฆ์พระธรรมและพระพุทธเจ้าสำหรับพระสงฆ์ยังไม่ใช่พระอริยเจ้ารับฟังก็ได้ไม่กันแต่ไม่แน่นัก ต้องเอาพระอริยเจ้าเป็นสําคัญสร้างความดีให้เกิดขึ้นสร้างสไยเกิดขึ้นด้วยเหตุผลด้วยปัญญาจิตใจขมันดาท่านหลายก็จะจับจับมั่นอยู่ในคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการเพิ่มมีความเคารพด้วยความ,รวามจริงใจในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในประสงค์ก็ชื่อว่าท่านมั่นคงในไตรสรนาคมทั้งสามประการ เพียงเท่านี้ก็เป็นปัจจัย50%ซในผลท,ที่ได้บรรลุะโสดาปฏิผลและก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้าทำจิตเข้าถึงอาณาตตผลในเบื้องหน้าอารบรรดาทรรมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทนนาโดยเวลาก็เกินไปนิดหนึ่งแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้